ปื้มก็จะ F ของไปลงบ้านนะเยอะมาก ทำเสื้อผ้าออกมาได้ค่อนข้าง unique นะปีนี้คนดูต้องใส่เนาะชอบเลยเริ่มแบบ begin to obsess เออเป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วมันดูเป็นปลื้มมากๆเลยอะอย่างบางตัวเนี่ยเราอะคือแบบเก็บเงินเพื่อซื้อเสื้อผ้าเหล่านั้นนะ การเลือกเครื่องซักผ้านะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆ เพราะว่าจากไซส์ปกติอะกลายเป็นหดแบบปื้มใส่แล้วเตอะอะปื้มมีวิธีการจัดการยังไงถนอมเขายังไงให้ยืดระยะเวลาเสื้อผ้าให้ใช้ได้นานๆ
All of my friends, they were litty as hell. Run it, let's start face with the latest bands. Whole kitty gang just doing a thing.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปื้มอยากจะมาป้ายยานะคะ แบรนด์เสื้อผ้า สี่ สัญชาตินะคะ ที่ปื้มชอบค่ะอ่ะเริ่มจากสัญชาติแรกนะคะ แบรนด์เสื้อผ้าจากประเทศอเมริกานะคะ ปกติแล้วเวลาปื้มไปอเมริกาเนี่ยปื้มก็จะ F ของไปลงบ้านนะเยอะมากเดี๋ยวปื้มจะ insert รอบล่าสุดที่ปื้มไปคือแบบหลายชิ้นมากๆนะ แบรนด์แรกนะคะที่ปื้มชอบก็จะมี The Crib นะคะ นี่ปื้มใส่เสื้อของเขานะคะ แบรนด์นี้ก็ชอบมากๆ แล้วก็จะมี Lioness นะคะ จะมี Edit โอเค แล้วก็มี Doll Kills ด้วยนะคะ ที่ปื้มชอบไปแถวย่าน Melrose นะคะ ตรงนั้นที่ปื้มไปบ่อยมากๆ มี Poster Girl นะคะ มีแบรนด์ Namilia นะคะ เออ แบรนด์เนี้ยปื้มเห็นแบ็คพิงเพิ่งใส่เอง คือแบบว่าเป็นแบรนด์ที่ปื้มรู้สึกว่าเพิ่งมาสำหรับปื้มนะปื้มไม่รู้แบบดูแบบ in trend มากเลย แล้วก็มีแบรนด์ My Mom Made It นะคะ ที่ปื้มชอบ โอเค ประมาณนั้นที่ปื้มชอบนะคะ แต่ก็จะมีแบรนด์ออสที่ปื้มชอบ ship มาลงที่อเมริกานะคะ ก็คือ ไอ แอม จี นะคะ หรือบางทีเราก็จะกดจากเว็บแบบพวก Essence หรือว่า Farfetch อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาลงอเมริกาเพราะว่าภาษีอาจจะถูกกว่า ต่อไปแบรนด์สัญชาติที่สองนะคะ ก็คือแบรนด์เวียดนามค่ะ แบรนด์เวียดนามเนี่ยหลังๆมาเนี้ยปื้มชอบมากๆนะคะ ยี่ห้อแรกก็คือมีแฟนซีนะคะ ที่ปื้มเคยใส่ไปคอนเสิร์ตแบ็คพิงนะคะ ตอนนั้นก็เป็นแบบของแฟนซีมันจะเป็นแบบโบโบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวียดนามทำเสื้อผ้าออกมาได้ค่อนข้าง unique นะปีนี้แล้วปื้มก็ชอบเลยเริ่มแบบ begin to obsess เออแล้วก็แบรนด์ที่สองที่ปื้มชอบนะคะ ก็จะมี Mama Virus นะคะ มี Tiny Mood Official แล้วก็มี Elso แล้วก็จะมี Winked Coach นะคะ แล้วก็ ไอ บี Boss Hooray Rose อ่ะ มีหลายแบรนด์มาก รู้สึกว่าอ่านชื่อยากนิดนึง ปื้มก็ไม่รู้ว่าปื้มอ่านถูกหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นสัญชาติแบรนด์เวียดนามที่ปื้มใส่หลักๆ สัญชาติที่สามนะคะ เกาหลีค่ะ เออแบรนด์ที่ปื้มชอบนะคะ ก็จะมี อาร์ อาร์ นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอะไรนะ Rest and Recreation นะคะ อันนี้คือมามาก The Museum Visitor นะคะ แล้วก็ไปซื้อได้ตาม House Buy Martin Kim คนดูต้องใส่เนาะ Marite Fong Suo Gerbo With Laughter อ่ะชอบมาก อันนี้คือแบบมีกางเกงของเขาเยอะมาก มีแบรนด์ Is a Vibe ก็ชอบมาก ลิซ่าก็ใส่แบรนด์นี้บ่อย แล้วก็จะมีกางเกงยีนนะคะ ที่ทุกคนไปถึงก็ต้องซื้อก็คือ Instant Fuck ก็หลักๆประมาณนี้นะคะ แบรนด์เกาหลีที่ปื้มชอบมันก็มีหลายอย่างมากเลยนะ ก็ไปดูได้ตามคลิป vlog อะไรอย่างเงี้ยปื้มก็พาไปช้อปปิ้งอยู่นะ เราพูดไปแล้วเนาะ ประเทศอเมริกา เวียดนาม เกาหลี เราก็ต้องมีแบรนด์ ยู เค ด้วยอังกฤษนะคะ ก็อังกฤษเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ สองสาม แบรนด์ที่ปื้มชอบนะคะ ก็คือมี House of Sunny ที่ปื้มใส่บ่อยมาก แล้วก็มี Jaded London อันนี้ก็ใส่บ่อย มากๆเหมือนกัน คือแบรนด์เนี้ยปลื้มรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วมันดูเป็นปลื้มมากๆเลยอะเออแล้วมันก็ unique ดีนะคะในสไตล์อะไรหลายๆอย่างชอบจริงๆ แล้วก็น่าจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นของแบรนด์ ยู เค ก็น่าจะเป็นนีไฮนะที่ปลื้มเคยใส่ top ตัวหนึ่งเอ่อไปคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ที่เกาหลีอ่ะตัวนั้นที่เป็นแบบยืดๆโอเควันนี้ปลื้มมาป้ายยานะคะสี่สัญชาติแบรนด์ที่ปลื้มชอบนะคะแล้วก็ใส่บ่อยๆก็คลิปนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะปลื้มจะมาเออสอนวิธีการซักผ้าอ่าเพราะว่าเราก็อยากที่จะถนอมเสื้อผ้าแต่ละตัวไว้ไปนานๆนะคะอย่างบางตัวเนี่ยเราอะคือแบบเก็บเงินเพื่อซื้อเสื้อผ้าเหล่านั้นนะดังนั้นเราก็อยากให้เขาอะอยู่กับเราไปได้นานๆนะคะซึ่งเครื่องซักผ้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะในการที่จะช่วยยืดระยะเวลาให้เสื้อผ้าเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นค่ะอ่ะอย่างตัวนี้คืออย่างแบรนด์นี้นะคะแบรนด์ชื่อว่าอามีนะคะเป็นของแบรนด์ฝรั่งเศสสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีคนใส่มากนะเราเห็นจากในซีรีส์แล้วเราก็ไปตามหาว่าเอ้ยแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเก็บเงินซื้อเขาได้ใช่ปะแล้วพอไปซักอะคือมันก็หดเลยอ่ะ ดังนั้นนะการที่เราเลือกเครื่องซักผ้านะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆเพราะว่าจากไซส์ปกติอะกลายเป็นหดแบบปื้มใส่แล้วเตออะคือตอนแรกปื้มก็นึกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะเพราะว่าปกติอะเคยใส่แล้วครั้งหนึ่งแล้วพอนานๆทีอยากกลับมาใส่ปุ๊บเฮ้ยทำไมมันหดอะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะห้องปื้มเนี่ย renovate อยู่ด้วยนะคะแต่สิ่งแรกที่มาถึงอะก็คือเครื่องซักผ้าค่ะคือจะบอกว่าปื้มเนี่ยเป็นคนที่เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวปื้มจะพาทุกคนไปดูนะคะเพราะว่าเหอะของใหม่มากเพราะว่าเสื้อผ้าปื้มเยอะมากแล้วปื้มมีวิธีการจัดการยังไงถนอมเขายังไงให้ยืดระยะเวลาเสื้อผ้าให้ใช้ได้นานๆนะคะไปค่ะไปปื้มอยากจะอวดเต็มที่แหละ อ่าโอเคอย่างแรกที่มาถึงนะคะก็คือเครื่องซักผ้าของ Electrolux ซึ่งวันนี้ปื้มจะทำกิจกรรมที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนคือการซักผ้าให้ดูนะคะแล้วก็อธิบายให้ดูคือปื้มเป็นคนชอบซักผ้านะเห็นอย่างเงี้ยคือชอบซักผ้ามากเพราะว่าชอบใส่เสื้อผ้าที่หอมแล้วก็สะอาดนะคะเหมือนเป็น challenge ที่ปื้มได้จากทางแบรนด์ละกันว่าท่องโลกแล้วรักโลกด้วยเออคือแบรนด์เนี้ยเนี่ย Electrolux เขาเป็นแบรนด์สัญชาติสวีเดนใช่ไหมคะที่เขารักโลกมากและโปรโมทเรื่อง sustainability นะคะเนี่ยเป็น key หลักที่ปื้มชอบมากๆดังนั้นปื้มจัดการยังไงให้ปื้มรู้รู้สึกว่าปื้มรักโลกมากที่สุดโอเคปะโอเคเวลาเราเลือกซื้อเครื่องซักผ้านะคะเราจะเลือกจากปื้มเนี่ยจะเลือกซื้อฝาหน้านะคะเพราะฝาหน้าเนี่ยจะดีกว่าฝาบนตรงที่ว่าอันนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดน้ำกว่านะคะประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยให้ซักผ้าสะอาดหมดจดด้วยคือปื้มจะบอกว่าฝาหน้าเนี่ยเขาจะทำงานเหมือนแบบว่าเหมือนเวลาซักคือซักทั้งหมดอ่ะมันก็จะหมุนแบบตามเข็มทวนเข็มอะไรอย่างเงี้ยคือเครื่องนี้นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝาบนเนี่ยความรู้สึกในการซักอ่ะมันจะเป็นการที่ทำงานเหมือนแบบคนกาแฟอ่ะเออเหมือนอารมณ์แบบคนกาแฟในแก้วดังนั้นอ่ะปื้มรู้สึกว่าปื้มแนะนำให้ทุกคนซื้อแบบฝาหน้านะคะซึ่งเครื่องนี้เนี่ยปื้มจะบอกว่าที่ปื้มชอบมากๆคือฟีเจอร์นี้ค่ะ Auto Dose นะคะโอเค Auto Dose คืออันนี้นะคะเราเปิดมาปุ๊บใช่ไหมคะนี่ มันเป็นการที่เราอ่ะจะใส่น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม
Auto Dose นะคะก็คือโปรแกรมอัจฉริยะช่วยคำนวณปริมาณน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติให้เหมาะกับปริมาณผ้าที่จะซักนะคะดังนั้นก็คือทำให้เราอะหมดกังวลไปเลยว่าเราใส่น้ำยามากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือเปล่าซึ่งอาจจะทำลายเนื้อผ้าหรือว่าทำให้ซักไม่สะอาดหรือว่าทิ้งคราบตกค้างได้นะคะแบบนี้เนี่ยก็ช่วยถนอมผ้าแล้วก็ลดความเก่าหมองได้ด้วย
ถ้าเราอยากจะใส่ผงเราใส่เรายกอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่ผงอ่าซึ่งการใส่ผงเนี่ยเขามีเทคโนโลยีอีกก็คือ Ultra Mix เทคโนโลยีนะคะที่ละลายผงซักฟอกก่อนฉีดเข้าถังซักลดค่าผงซักฟอกตกค้างนะคะบนเสื้อผ้าซึ่งวิธีนี้ดีมากๆเลยเพราะอะไรว่าปุ้มเคยใส่ค่ะใส่เสื้อผ้าที่แบบเป็นคราบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือคราบผงซักฟอกอะทุกคนซึ่งปุ้มรู้สึกว่ามันทำให้เสื้อผ้าปุ้มไม่สดใสแต่เขามีนวัตกรรมแบบ Ultra Mix นะคะคือเขาจะละลายผงซักฟอกก่อนนะคะแล้วก็เอาไปปั่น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 โอเคในระหว่างที่ปื้มอธิบายนะคะปื้มก็จะซักผ้าให้ดูด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่าปื้มอะ คือนักซักผ้าตัวจริงอ่ะเปิดปิดเครื่องเปิดตรงนี้ค่ะ ไปเปิดเสร็จปุ๊บใช่ปะเนี่ยอย่าง Sensor Wash นะคะตัวนี้จะคอยตรวจจับพวกคราบสกปรกเช่นคราบน้ำมันโคลนช็อกโกแลตเขาก็จะปรับรอบการซักอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็ยังจะมี Hygienic Care ที่คอยจัดการสารก่อภูมิแพ้นะคะเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยการปล่อยไอน้ำออกมาคือล้ำมากคือเราจะมั่นใจได้เลยว่าเฮ้ยปลอดภัยแน่นอนแถมยังผ่านการทดสอบสารภูมิแพ้แล้วก็เชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียนะคะโอเคของปื้มเป็นผ้าเนื้อบางนะคะชั่วโมงหนึ่งก็พอมาค่ะซักผ้าให้ดู และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ปื้มชอบนะคะคือเราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะเพื่อเข้าต่อกับแอปเนี่ยและเราก็สามารถสั่งการได้เลยว่าเฮ้ยเราจะซักผ้าตอนนี้ซึ่งเราสั่งการจากที่ไหนก็ได้ค่ะปังไหมปังมากสุดๆ ปื้มอยากอธิบายก่อนคือเครื่องตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลย
ตัวนี้นะคะก็คือ Microplastic Filter
เป็นเครื่องที่ดักจับไมโครพลาสติกนะคะเวลาเราปล่อยน้ำออกไปเนี่ยเขาจะได้ช่วยกรองเส้นใยพวกนั้นก่อนค่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆคือไส้เนี้ยก็สามารถที่จะถอดได้ค่ะแบบแค่ถอดนี้ปุ๊บอันนี้คือเป็นเหมือนฟิลเตอร์ในการกรองนะคะเนาะดีด้วยทำให้ท่อเราไม่ตันด้วยนะคะแถมยังรักโลกด้วยมาเราเริ่มซักผ้านะคะเมื่อกี้ปื้มก็ใส่น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้ว นี่ใกล้ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเมื่อกี้เขาร้องเบาๆ หอมฉุยครับหอมฉุยเครื่องอบผ้านะคะเป็นอะไรที่ปื้มชอบมากปื้มเริ่มชอบเครื่องอบผ้าตอนที่ปื้มไปอเมริกานะคะแล้วก็แบบว่าซักเสื้อผ้าเองอะไรเงี้ยปื้มรู้สึกว่าการอบผ้ามันทำให้ผ้าหอมผ้าฟูด้วยแถมยังสะอาดแล้วก็ไม่ต้องไป อมฝุ่นนึกออกป่ะทุกคนเริ่มย้ายก่อน นี่ ปึ๊บ เป็นผ้าผสมนะคะ เราสามารถเลือกระดับความแห้งได้นะคะ ว่าเราอยากจะแบบเพื่อรีด พับเก็บหรือว่าแบบ extra dry นะคะ คือปื้มจะบอกก่อนว่ามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Vapor Refresh นะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่จะทำให้เสื้อผ้านุ่มนะคะ แล้วก็ลดรอยยับเลยด้วยไอน้ำนะคะ เป็นอะไรที่สุดปังมาก แห้งทั่วถึง พี่แพรรู้ป่าวว่าเครื่องอบผ้าตัวเนี้ยปื้มชอบ เพราะว่ามีอะไรอีกอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
มีอะไร
คือจะมี Smart Sensor ค่ะทุกคนที่ทำให้ตรวจจับการอบผ้าว่าเฮ้ยผ้าเราแห้งหรือยัง คือตอนที่ปื้มอ่ะไปซักผ้าที่อเมริกาปื้มก็ต้องนั่งไปคอยเปิดว่าแบบว่าเฮ้ยผ้าปื้มแห้งหรือยังหรือปื้มต้องอบอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะต้องมาส่องแล้วมาเดินมากๆปื้มว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆเลยอ่ะ
อืม
คือเครื่องตัวนี้ปื้มชอบมากจริงๆนี่เขาก็จะมีมีโหมดอันนี้เหมือนกันนะคะ Hygienic Care สำหรับแบบพวกขจัดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยปื้มว่าโหมดเนี้ยดีมากเลยถ้าเกิดเราแบบมีผู้สูงอายุหรือว่าเราอยากที่จะแบบไฮจีนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือสะอาดมากๆ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าหอมสุดๆ อืม ดีงามมาก โอเค เครื่องซักผ้าที่ดีนะคะ ก็ช่วยยืดระยะเวลาการใช้เสื้อผ้านั้นได้อีกยาวนานนะคะ ดังนั้นการที่มีเครื่องซักผ้าที่ดีมันก็เป็นอย่างนี้เองค่ะ ปื้มพร้อมที่จะลุยต่อในทุกทริปข้างหน้าของปื้มแล้ว ก็ถ้าเกิดใครอยากไปตาม Electrolux ตามปื้มนะคะ ก็ตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิเล็กโทรลักซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็แนะนำมากๆเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ห้องใหม่ปื้มเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย